กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเตาปูนนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราพาเพื่อนๆมาทำบุญกันนะคะ ตรงนี้นะเป็นวิหารหลวงพ่อพลอยนะคะ ก็เดี๋ยวเรานำดอกไม้ธูปเทียนนะคะ กับสักการะตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปทางด้านในนะคะ ทางด้านในก็จะมีโบสถ์มหาอุดนะคะ อายุกว่า สามร้อย ปีนะคะ แล้วก็ลอดช้างนะคะ ลอดท้องช้าง เป็นช้างเอราวัณนะคะ เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาค่ะ แล้วก็มีขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ เพื่อนๆตามมาเลยค่ะ
หลวงพ่อพลอยที่วัดเตาปูนจังหวัดชลบุรี มีความศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่องลือและเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน และผู้ที่เดินทางไปกราบไหว้เป็นอย่างมากค่ะ โดยหลักๆแล้ว หลวงพ่อพลอยที่วัดเตาปูน มีอยู่สองส่วนที่ผู้คนให้ความเคารพและกล่าวถึงความศักดิ์สิทธิ์ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สังขารหลวงพ่อพลอย สังขารไม่เน่าเปื่อย สังขารของท่านได้รับการบรรจุไว้ในโรงแก้ว และมีสภาพไม่เน่าเปื่อย ให้สาธุชนได้กราบไหว้สักการะ ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์ และเป็นเครื่องแสดงถึงบุญบารมีที่ท่านได้บำเพ็ญไว้ การขอพร ผู้ที่ไปกราบไหว้สังขารของท่าน เชื่อกันว่าท่านจะช่วยดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา และเป็นสิริมงคลในชีวิต สอง พระพุทธรูปหลวงพ่อพลอย หรือพระพุทธรูปเก่าแก่ ในบริเวณวัดเตาปูนซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมานานกว่า สามร้อย ปี ก็มีการกล่าวถึงพระพุทธรูปโบราณนามว่า หลวงพ่อพลอยและหลวงพ่อเพชร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ผู้คนไปกราบไหว้เพื่อขอพรให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข ประสบแต่ความเมตตา และแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ และยังมีโบสถ์มหาอุดที่ชาวบ้านมาขอขมากรรมในโบสถ์แห่งนี้
ประวัติวัดเตาปูน วัดเตาปูน ตั้งเมื่อพศสองพันสามร้อยสี่สิบห้า ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นวัดเก่าแก่ เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสิน นำกองทัพฝ่าวงล้อมพม่า ออกจากกรุงศรีอยุธยา มุ่งสู่หัวเมืองชายทะเลด้านทิศตะวันออก สู่จันทบุรี เพื่อระดมไพร่พล ก่อนที่จะกลับไปกอบกู้เอกราช ครั้งนั้นกองทัพทหารหมู่หนึ่งได้ตั้งค่ายที่บ้านเสม็ด ซึ่งต้นกระโดนสูงใหญ่เป็นจุดหมาย ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่า คือบริเวณที่ตั้งของวัดเตาปูนในปัจจุบัน ส่วนชื่อวัดเตาปูนนั้น สันนิษฐานว่ามาจากสมัยรัตนโกสินทร์ มีแม่ทัพเดินทางมาทางชายทะเลแถบหัวเมืองบางปลาสร้อย เมืองชลบุรีในปัจจุบัน และได้สร้างวัดขึ้น โดยให้สร้างเตาเผาอิฐและเผาปูน เพื่อใช้ในการสร้างศาสนสถานภายในวัด ได้แก่โบสถ์ เจดีย์ รวมทั้งนำมาสร้างพระประธาน และพระอัครสาวกภายในโบสถ์ พระอุโบสถหลังเก่า เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนขนาดเล็ก เครื่องบนเป็นไม้ หลังคาทรงจั่ว มีสองดับ ผนังด้านนอกมีชายคาปีกนกทั้งสี่ด้าน รับด้วยคันทวยไม้ มีความกว้างด้านสกัด แปดจุดเจ็ดห้า เมตร ความยาวด้านแห สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า เมตร จำนวน ห้า ห้อง ห้องด้านหลังก่อผนังทึบ เจาะประตูทางเข้าที่หนังหุ้นกลองด้านหน้า และด้านหลังทึบ โดยมีการเจาะประตูด้านแปฝั่งทิศใต้เพิ่มหนึ่งช่อง ภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถหลังเก่า ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถวัดเตาปูน ส่วนใหญ่เป็นภาพเกี่ยวกับอดีตพุทธ ในลักษณะต่างกันสามแบบ คือนั่ง นอน และยืน บนพื้นสีน้ำเงินและน้ำตาล ในแบบซ้ำกัน โดยมีการแบ่งผนังแต่ละด้านออกเป็นแถว หรือเป็นช่องสี่เหลี่ยม เพื่อบรรจุภาพอดีตพุทธลงไป
พระคาถาเงินล้าน ตั้งนะโมสามจบ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา รือรือ สามหรือเก้าจบ ตัวคาถาต้องว่าทั้งหมด
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปมูที่ไหนกัน ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังร่วมกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้